แม็กมาตั้งแต่ยาง ถ้ายางเก่าต่ำกว่าปียี่สิบสี่ไม่ต้องคุยกันเลยทำไมอ่ะเปลี่ยนให้ใหม่ทุกคัน
ถูกต้องเราไม่ปล่อยผ่านอย่างแน่นอน มา
ลองดู รถนะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อวานแต่ทำไมกล้าให้ดูอ่ะเอ้า บอกที่ใครเลย อีสุนะครับน็อตต้องมีเลขสี่
เลขสี่
เลขอะไร
เลขสี่
ดูข้างล่าง
เนี่ยดู
ข้างล่างก็มีเลขสี่นะ ไล่ข้างมา
ดูครับ
และถ้าเปิดมานะครับอีสุเจอแบบนี้นะหนึ่ง ช้อนชมพูป่ะ
ป่ะ
สองดูขีดเหลืองสามเห็นแผ่นฟิล์มป่ะ ถ้าแผ่นฟิล์มอยู่แบบนี้นะไม่ต้องดูแล้วพอแล้ว ยังไงก็เดิมแต่ดูสักหน่อยดีกว่ามา เห็นน็อตป่ะ
เห็นปะ
ชมพู ดูช็อค ดูข้างดูช็อค
นะครับ
พี่ดูความเดิมก็ดูเครื่องดิ รถคันนี้ถ้าชนมา เอาขับฟรีไปเลยไป เห็นช็อคเหลืองป่ะ
ช็อคเหลือง
ดูช็อค ดูติ๊กเกอร์ข้างใน
นี่
ดูท่อ เอียงข้างแล้ว ช็อคน็อต ได้